มีอันนี้ดอกต้นคันช่อนะแม่แก้วใส่กระถางเนาะ แล้วก็เลี้ยงปลากัดเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณต้อมแม่แก้วก็ไม่ค่อยได้ไปหาคุณต้อมเดี๋ยว ขอเร่งชั่วโมงก่อนนะคะเนาะประมาณ100เหลือ160 กิโลเนาะ เดี๋ยววันนี้แม่แก้วไม่รู้จะทำรุ่นมันเสร็จไหม จะเป็นพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้บ่าย 3เนาะแม่แก้วจะขึ้นStreamYard นะคะ มันเหลืออยู่3 ชั่วโมงเนาะ วันนี้ขอไปทำรุ่นมันให้เสร็จก่อนเนาะก็จะขึ้นพี่ยูไปก่อนนะคะ ไม่แน่นะแม่แก้วอาจจะเปิดไว้นะคะนี่เปิดไว้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวก็สักพักก็จะกลับมาอีกอะค่ะเนาะ แม่แก้วอาจจะเปิดโทรศัพท์ไว้เนาะที่บ้านเนาะเสียบแบตไว้ เพราะว่าถ้าเอาไปสวนนะมันก็จะได้อยู่สัก ชั่วโมงหนึ่งอะค่ะเนาะเมื่อเช้านี้เปิดดูเพื่อนๆก่อนไง ตื่นมาตี 4ก็ไปบ้านคุณสาวไทย <laughs> สามเครื่องก็สามเครื่องค่ะ แล้วก็พอดีมี premiere ตอน6 โมงเช้าเนาะ ก็ดู premiere เราบ้าง เปิดไว้โลด <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณบุงาคนสวย คุณต้อมคนสวยขอบคุณนะคะ เมื่อคืนเห็นคุณต้อมไปโยน อะไรนะโยนเหรียญให้ใครเนาะแม่แก้วยังทำไม่เป็นเนาะ แก้วยังทำไม่เป็นเลย เดี๋ยว มุมนี้สวยไหมคะนี่ เนี่ยต้นอันเนี้ยน่ะแม่แก้วไปขอเขามานะเอากิ่งมันมาปลูกนะได้รู้สึกว่าจะได้สองต้น อันนี้จะเป็น เนี่ยอันนี้สวยค่ะ อันนี้เป็นแสงเงินแสงทองค่ะ <coughs> แสงเงินแสงทองเนาะสะท้อนแสงสวยดีจ้ะ เดี๋ยวมันจะมืดพักเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะคะ เราจะทำไฮไลท์ตรงไหนดีนะ ตรงนี้สวยมากเลย ยิ่งใส่อันนี้แล้วสวยมากเลยเนาะ สวยค่ะแม่แก้วเนาะไอแสงมันสะท้อนเลยเนาะ ทำอีกสักไฮไลท์ก็ดีนะ สวัสดีค่ะ คุณบุงาจากคุณต้อมสกลขอบคุณค่ะ คุณต้อม ไม่ลืมหรอกค่ะ11 โมงแต่ว่าช่วงนี้เนาะทำงาน ทำสวน4-5 วันแล้วค่ะเนี่ย พี่พันพันสวัสดีค่ะ นี่ อันนี้ ใส่ฟองอากาศนี่พี่พันพันแนะนำนะ มันสวยดีค่ะเนาะ บูหงาจะขึ้นเวทีอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเอาข้าวมานั่งกินตรงนี้ด้วยนะคะ ทักทายกันก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่พันพัน ตรงนี้มุมนี้สวยเนาะ เดี๋ยวได้อีกสัก5 นาทีแม่แก้วจะทำไฮไลท์เนาะตรงนี้เนาะ มันเขาเข้ามาดูมันก็ได้ชั่วโมงนะ ตรงนี้สวยเดี๋ยวขอปรับกล้อง ภาพจะเคลื่อนไหว อ๋อ ค่ะค่ะพี่พันธุ์ ขอบคุณค่ะ ภาพจะเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนาะ โอเค เมื่อคืนนี้แม่แก้วก็ขึ้น2 ชั่วโมงแต่หลับหลับตื่นตื่นกันเนาะ ขึ้นดึกไปหน่อย เดี๋ยวตอนเย็นจะมาขึ้นพี่ยูอีกแต่ว่าไม่รู้จะได้กี่โมงเนาะเข้าบ้านกี่โมงเนาะ ขอบคุณค่ะพี่พันธุ์ อ๋อ ใครมาเขย่าอะไรมา ใครมาเขย่าเวิร์บเวิร์บมา ที่ไหน เอานะ เอาไหมนี่ก็แกงจืดร้อนๆกันเลย สดร้อนๆสด จ้า เอามามา มามา I love you ขึ้นไหลไปเลย ขึ้นไหลอีกก่อนเหลืออีก ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ละ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ พี่พันพันเอาแล้ว จะทำเป็นไฮไลท์อีกสักคลิปก่อนนะคะ โอเค โอเค อันนี้เป็นต้นแสงเงินแสงทองเนาะ แล้วก็ เมื่อคืนนี้เป็นต้นไอ้นั่นเนาะ ถ้ายังไม่ได้ติดตามกันก็ไปติดตามกันได้นะคะเนาะ